เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาเจอกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ คุณครูชื่อคุณครูชนิดาวรรณแสงขำเป็นครูประจำชั้นอนุบาล 1/3 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ เด็กๆคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 26 กันนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกของแมลงกันค่ะนะคะ เด็กๆ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะ มีอยู่ 5 ประเภทกันค่ะ 1. ชื่อของแมลง 2. ประเภทของแมลง 3. ส่วนประกอบของแมลง 4. ที่อยู่อาศัยของแมลงค่ะ 5. การป้องกันตนเองจากแมลงที่มีพิษค่ะนะคะ 5 หัวข้อนี้เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้กันเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกับคุณครูใหม่ได้เลยค่ะ ชื่อของแมลงกันค่ะ แมลงมีหลายชนิดหลายประเภท แต่ละประเภทมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แมลงแต่ละชนิดมีลักษณะรูปร่างไม่เหมือนกัน เมื่อร่างกายเติบโตเต็มที่แบ่งเป็น3ส่วนคือ ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้อง ชื่อของแมลงที่เด็กๆควรรู้นะคะ 1. ผีเสื้อ ภาษาอังกฤษอ่านว่า butterfly อ่านตามคุณครูนะคะ butterfly 2. ผึ้ง ภาษาอังกฤษอ่านว่า bee bee 3. ยุง mosquito mosquito 4. มด ant ant นะคะ 4 ประเภทนี้เด็กๆต้องควรรู้ด้วยนะคะ และก็รู้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะที่คุณครูสอนไป 2. ประเภทของแมลงนะคะ แมลงมีหลายชนิด หลายประเภท มีลักษณะแตกต่างกันไป เช่น ประเภทปีกแข็งประกอบไปด้วย แมลงเต่าทอง แมลงทับ แมลงสาบ ประเภทปีกอ่อนจะประกอบไปด้วย ผีเสื้อ ผึ้ง แมลง และยุงเป็นต้นค่ะ หัวข้อที่ 3 ส่วนประกอบของแมลง เด็กๆ คะ แมลงเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีลักษณะลำตัวเป็นป้อง เป็น3ส่วนหลักๆ นั่นก็คือ ส่วนหัว ส่วนอก และส่วนท้องนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบย่อยจะประกอบไปด้วย ปาก ตา หน วด ปีก ปีกซึ่งมีหน้าที่ในการพยุงตัวในการบินนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลย แมลงจะมีขาทั้งหมด 6 ขานั่นเองค่ะเด็กๆ หัวข้อที่ 4 ที่อยู่ของแมลง เด็กๆรู้ไหมคะว่าแมลงแต่ละชนิดก็มีที่อยู่อาศัยแตกต่างกันไป ไม่ว่าเป็นแมลงที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ หรืออาศัยอยู่ตามพื้นดิน รวมไปถึงแหล่งน้ำต่างๆ ก็ถือเป็นที่อยู่อาศัยของแมลง เช่นเดียวกันค่ะ หัวข้อที่ 5 นะคะเด็กๆ การป้องกันตนเองจากแมลงที่มีพิษ ซึ่งการป้องกันกับแมลงเหล่านี้นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ หลักๆเลยก็คือหลีกเลี่ยงให้ไกล ก็คืออย่าเข้าไปใกล้หรือเข้าไปจับเล่น เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองนะคะ บ้างคะเด็กๆ เรารู้โลกของแมลงกันแล้วใช่ไหมคะ รู้ว่าอันไหนเป็นแมลงที่มีปีกอ่อน รู้ว่าอันไหนเป็นแมลงที่มีพิษนะคะ มีพิษ มีปีกแข็งปีกอ่อนกันนะคะ เด็กๆต้องรู้ด้วยนะคะ จากนี้ไปคุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ